มาครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องที่ต้องบอกก่อนนะฮะสำหรับคนชอบช็อปออนไลน์ล่าสุดเนี่ยวันนี้คุณจิตดี
ค่ะ ใช่
ครับ
มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แน่นอนนะคะคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับ Lazada 11 11 Biggest One Day Sale ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะคะ และตอนนี้ Lazada มี 11 11 Big Surprise ช่วง 2 ทุ่มไปจนถึง 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันนี้ พูดง่ายๆก่อนเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ รับรองว่าดีลดีไม่แพ้ Crazy Band Mega Offer แน่นอนนะคะ ซึ่งราคาดีแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ รีบเข้าแอป Lazada ไปช็อปกันเลยตอนนี้บอกเลยนะคะคุณผู้ชมพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายจริงๆอย่างที่คุณจิตดีบอกนะครับ 11 11 เมื่อคืนนี้เราย้ำไปรอบหนึ่งตั้งแต่เที่ยงคืนเขามีเรื่องของสินค้าลดราคาจำนวนมาก
ครับ
ค่ะ
และวันนี้อย่างที่บอก 2 ทุ่มคือ 20 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา59 นาที
ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับและยังมีคูปองลดอีกหลากหลายเพราะฉะนั้นโหลดแอปเข้าไปณตอนนี้
ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ